สวัสดีครับวันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับเราจะมาชำต้นกะเพรานะครับนี่ก็เป็นต้นกะเพราที่เราได้ซื้อมานะครับเราซื้อมาต้นละสิบบาทนะครับเราซื้อมาสองต้นนะครับ ตอนนี้เขาก็ออกดอกออก ตอนนี้เขาก็ออกยอดพอสมควรเราก็ได้ได้ ได้เด็ดรับประทานไปแล้วบางส่วน นะครับ เพราะว่าการแต่ทานแล้ว ครับสวัสดีครับวันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับเราจะมาทำการชำกะเพรานะครับซึ่งเราซื้อมา ต้นละสิบบาทนะครับเราก็เด็ดส่วนที่เหลือนะครับ เราก็จะทำการขยายพันธุ์ด้วยการ ปัก ยอดลงใน กระบะแบบนี้นะครับในกระถางนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการทำนั้นทำอย่างไรครับซึ่งเป็นวิธีการที่ เราสามารถทำได้ครับเราอยู่ในบ้านเล็กๆเราก็สามารถทำได้เราไม่ต้องไปซื้อ เพิ่มเติมเราเราซื้อมาแค่สองกระถางเรารับทานแล้วเราก็สามารถเด็ดยอดมาทำได้นะครับ ไปครับเราจะไป ปักชำยอดกะเพรากันนะครับ ครับตอนนี้ก็เราก็เลือกกะเพรานะครับแล้วก็ตัดกิ่งที่ว่า ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับแต่วันนี้ก็อาจจะ ได้ไม่กี่กิ่งเพราะว่าเรากะเพราเรายอดเล็กนะครับเราก็ตัดนะครับ นะครับ การตัดก็ควรตัดที่ ใต้ตานะครับแบบนี้นะครับประมาณแล้วก็ตามให้เป็น ตัดเป็นปากฉลามสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดใบทิ้งนะครับ ครับ ให้เหลือไว้ประมาณสัก สามสี่ใบยอดนะครับนะครับก็ตัดประมาณนี้นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ ตัดประมาณนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ตัด นะครับ ก็ตัดประมาณนี้ครับตัดที่ก็ตัดใต้ ใต้ใบนะครับที่มีข้ออยู่เพราะว่าตรงนี้เขาจะออกรากได้นะครับแล้วก็ตัดใบทิ้งนะครับ นะครับ ก็ทำลักษณะนี้หมดทุกกิ่งนะครับ ตัดใบนะครับ เหลือแต่ใบยอดไว้ นะครับ นะครับ ต้นนี้ก็ได้ ประมาณนะครับ ประมาณสามกิ่งนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ได้สามกิ่ง นะครับ ตัดใบทิ้งนะครับ นะครับ นะครับ ก็เอาแต่ ครับตอนนี้ก็ได้กะเพราใบกะเพราเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดได้มาทั้งหมดเก้ากิ่งนะครับได้มาเก้า เก้ากิ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ตัดยอดกะเพรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปแช่ใน น้ำยาเร่งรากครับอันนี้เป็นน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ แช่รากไว้นะครับเราจะมาแช่ต้นเพื่อเร่งรากก็แช่ไว้ประมาณ ประมาณสามสิบนาทีนะครับประมาณสามสิบนาทีเราก็แช่ไว้ประมาณนี้นะครับแช่ไว้สามสิบนาที นะครับ แช่รากไว้นะครับ ครับระหว่างที่แช่รากนี่เราก็จะมาทำการผสมดินนะครับ นะครับ ผสมดิน อันนี้ก็เป็น เป็นกระมังที่แตกแล้วนะครับเราก็สามารถมีรูมีรูอยู่เขาสามารถละลายน้ำได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปักชำในนี้นะครับ เราก็จะใช้ดินนะครับ ก็เป็นดินเก่าครับ อันนี้ก็เป็นดินเป็นดินเก่านะครับที่เรา เราได้ผสมนะครับนะครับ เป็นดินสูตรสี่สหาย นะครับที่เราผสมไว้นะครับ แล้วเราก็ได้ทำการ ประพรมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม นะครับ เพิ่มสารอาหารก็คือเพิ่มแกลบดำ นะครับเราใส่แกลบดำไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ ใส่แกลบดำลงไป นะครับ นะครับใส่แกลบดำลงไป นะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นดินสี่สหายที่เราได้ปรุงนะครับท่านสามารถชมได้คลิปแล้วรู้ว่า ดินสี่สหายนั้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผสมแกลบดำลงไปเพื่อให้เกิดการร่วนซุย นะครับ อันนี้เราก็ได้ผสมดินไว้แล้วเราได้น้ำประพรม ประพรมดินให้เกิดความชื้นไว้แล้วนะครับ นะครับ นะครับจากนั้นเราก็จะเทขี้ไก่นะครับซึ่งเราซื้อมานะครับใส่ลงไป สักหนึ่งกำมือครับประมาณนี้ใส่ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นการตัวช่วยเร่งนะครับการออกราก ไม่มีขี้ไก่ก็สามารถใช้ขี้วัวบดหรือว่า ก็ได้นะครับ เรามีอยู่เราก็ใส่นะ นะครับใส่ขี้วัวขี้ไก่ลงไป นะครับ อันนี้ทำไว้ว่าสำหรับท่านที่สนใจสามารถจะไปขยายพันธุ์นะ เยอะๆได้นะครับนี่เดี๋ยวว่านี้ ต้นเขาเพิ่งโตมีกิ่งน้อยแล้วก็เลยชาทำได้แค่เก้ากิ่ง นะครับ ก็บางครั้งก็ตายบ้างรอดรอดรอดบ้างนะครับทำไปนะครับ จากที่ผสมดินเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำดินมาใส่นะครับใส่ในกระมัง นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ดินใส่ในกระมังเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ แต่ว่าเราต้องรอนะครับ รอการแช่รากประมาณสามสิบนาที นะครับ รอสามสิบนาทีนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า ดินนั้นค่อนข้างชื้นนะเพราะว่าเราได้ประพรมน้ำไว้แล้วนะครับ นะครับ แต่เราก็สามารถที่จะฉีดน้ำเพิ่มได้นะครับฉีดน้ำเพิ่มได้นะครับ ให้เกิดความชุ่มชื้น นะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะครับพักไว้สามสิบนาทีเพื่อรอ นะครับรอ นะ นี่เราก็รอนี่ครับเราต้องจะต้องแช่ไว้สามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวอีกสักอีกสามสิบนาทีเรามานะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะครับนะครับเราก็จะนำยอดกะเพรานี้นะครับที่เราแช่น้ำเร่งรากไว้นี้นะครับ เอามาปักลงในกระถาง ในในกระมังครับในกระมังไม่ใช่กระถางครับ ปักลงในกระมัง นะครับ นะครับ ก็ปักประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้รอบๆประมาณนี้นะครับ เว้นระยะห่างพอสมควรนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับการปัก ชำกะเพราในกระถาง จากนี้เราก็รออีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวดูว่าอีกหนึ่งเดือนนั้นเป็นยังไงระหว่างนั้นเราก็สามารถที่เอาน้ำนะครับน้ำมาฉีดพ่นได้นะครับ ฉีดพ่นนะครับ แล้วก็เพาะแบบนี้ครับวิธีการง่ายๆครับเกษตรวิถีชาวบ้าน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนเราจะพาท่านมาชมว่า กะเพราที่เราปักแบบนี้ จะรอดสักกี่ต้น นะครับ นะครับ ก็เราทำในฤดูร้อนนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับเราดูว่า กะเพราที่เราปักชำแบบนี้รดน้ำวันเว้นวันนั้นเขาจะรอดให้เราสักกี่ต้นโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับอันนี้ก็เป็นกะเพรานะครับที่เราปักยอดไว้นะครับ ครับ เราปักยอดเก็บไว้ในที่ร่มนะครับประมาณตอนนี้ก็ผ่านไปสามวันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำนะครับลดให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ พ่นน้ำนะครับใส่เขานะครับ นะครับ เราทำในหน้าแล้งนะครับเลยทำให้อาจจะเหี่ยวบ้างนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอีก หนึ่งเดือนเราจะมาให้ท่านชมว่า กะเพรานี้จะรอดสักกี่ต้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนมาเจอกันครับ ครับตอนนี้กะเพราที่เราเพาะไว้นะครับ เราเพาะไว้แปดต้นนะครับ ปรากฏว่ารอดมาสามต้น เนื่องจากว่าเราเพาะแล้วเราก็วางไว้ โคนต้นไม้ปรากฏว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยรอดมาแค่สี่ต้น อันนี้ก็เกือบไปนะครับเนี่ยเกือบรอดนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับนี่ตายนะครับตายครับ นี่ตายนี่ตายนะครับอ่า ก็ไม่ไม่เป็นไรครับ เหลือแค่สามต้นก็ยังดีนะครับอ่านี่ครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวหลังจากที่เขาเหลือรอดพ้นมาจากความตายได้นะครับ เราก็จะมา มาตามมาแยกนะมาแยกใส่ในกระถางนะครับ ได้สามกระถางก็ยังดีนะครับอ่านะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นภาวะการตามธรรมชาติเราไม่ได้เก็บนะครับ เราลืมไปนะครับ <laughs> ลืมเก็บนะตากทิ้งไว้หน้าบ้านก็เลยรอดแค่สามต้น ทีนี้เราจะมาแยกเขาปลูกนะครับอ่านะครับ เราใช้ดินที่เรียกเรียกว่าเราได้ผสมไว้แล้วนะครับ ก็เป็นดินสี่สหายนะครับ ดินสี่สหายเนี่ยท่านก็สามารถชมได้จากคลิปด้านบนนะครับ เราได้ผสมดินไว้นะครับ เราก็เอาดินนะครับ ใส่ลงไปเลยครับอ่านะครับ ดินวางที่ก้นนะครับ วางก้นนะครับประมาณนี้นะครับดิน นะครับ จากนั้นเราก็จะจะแซะนะครับแซะ นะครับ ต้นกะเพรานะครับ นะครับสังเกตว่า เขาจะมีความชุ่มชื้นมาก เนื่องจากว่าเราตากไว้วางไว้ที่กลางฝนนะครับมันก็เลยเปียกนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็เติมดินสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้เราก็วางลงไปเลยครับ นะครับ เราใส่ในกระถางเล็กก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปแยกขยายไปในกระถางใหญ่นะครับ ใส่กระถางเล็กไว้ก่อน นะครับนะครับ นะครับ นะครับ ครับ จากนั้นเราก็จะใช้เนี่ยครับ น้ำยาเร่งรากซึ่งเรา นะครับจากนี้ไปเราก็ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ซึ่งท่านสามารถดูได้จากคลิปด้านบนนะครับ ก็เป็นคลิปน้ำนาเร่งรากที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ เราก็ฉีดลงไปเลยครับอ่านะครับ นะครับ ครับ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นน้ำยาเร่งรากที่เราทำขึ้นมาเองนะครับท่านสามารถชมได้จากคลิปด้านบนนะครับ ก็พ่นฉีดพ่นลงไปนะครับ เพื่อเร่งรากให้เขานะครับ จากนั้นเราจะเก็บไว้ไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เป็นการ ให้เขารอดก่อนนะครับครับ ครับ อันนี้ก็เป็นกะเพรานะครับที่รอดมานะครับสามต้น เราก็เอามาแยกใส่กระถาง แบบนี้ไว้ก่อนนะครับนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับแยกมาได้สามวันนะครับ แล้วมาเติมน้ำนะครับฉีดน้ำเพิ่มเข้าไปนะครับ นะครับ เพื่อให้รับความชุ่มชื้นบ้างนะครับนี่ครับ นะครับนะครับ จากนี้ไปแล้วก็รดน้ำนะครับแล้วก็ใส่ ให้อาหารเขานะครับใส่ปุ๋ย นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นการ เพาะกะเพราด้วยกิ่งนะครับเราไม่ต้องซื้อ เมล็ดมาเพาะนะครับเราไม่ต้องหว่านเราสามารถ ปักชำด้วยกิ่งได้แต่ว่าครั้งที่แล้วนะครับเก็บไว้ในที่ร่ม นะครับแล้วก็ไว้ในที่กลางแจ้ง ก็เลยทำให้เขาตายนะครับเลยรอดมาแค่สามต้น โอเคครับนี่คือการเพาะกะเพราด้วยยอดนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ